วันนี้ส่งแต่เช้าเลยนะฮะออกจากกรุงเทพมาประมาณตีห้าครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีแล้วนะครับแล้วก็มาส่งถึงบ้านเจ้าของบ้านอยู่นี่นะครับน้องเจนะครับ สวัสดีครับน้องเจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โห เราเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะโจทย์ของเจที่อยากให้พี่แอมหาให้ตอนแรกคือไง
คือทีแรกที่ดูไว้ก็คืออยากได้แบบ
ครับ
แต่งมาแล้วอะไรอย่างนี้
ครับผม
แต่คิดไปคิดมาก็ ซื้อทั้งที
อืม
อยากได้รถใหม่
อยากได้ปีใหม่ๆหน่อยปีใหม่หน่อยคันนี้
อยากได้ปีใหม่รถใหม่ ก็เลยเปลี่ยนโจทย์ใหม่
ยังไม่ใช่ป้ายแดงนะฮะแต่ว่าคือใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆเพราะว่ารถแค่ หกเจ็ด เดือนนะครับแล้วก็วิ่งน้อยด้วยรถมือเดียวเจ้าของแรกเนี่ยเขาซื้อเงินสดมานะครับก็พี่แอมดูให้คันนี้น่าจะไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับมีของแต่งติดมาบ้างนิดหน่อยเราต้องเอารถที่ดีมาก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแต่งสไตล์แบบที่เจชอบเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเจลองขี่ดูก่อนแล้วชอบ
ได้ครับ
step ไหนเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีดีไหม
ได้ได้เลย
เนาะ อันนี้เอกสารคู่มือทุกอย่างครบเลยนะครับคู่มือนะครับเล่มเขียวกุญแจสำรองมีครบทุกอย่างนี่ อันนี้กุญแจสำรองแล้วก็เหลือไปจัดการโอนที่ขนส่งได้เลย
ได้ครับ
นะ อันนี้เลขใหม่
ครับผม
นะครับโอ้ใหม่ใหม่ใหม่มากใหม่มากกิฟ
สองพันสอง กิฟ
นี่ น้ำมันเครื่องอะไรนี้เขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วดู service อีกทีอย่างน้อยก็ปีละครั้งเมษาปีหน้าก็ได้นะครับ
ครับ
น้ำมันเติม โซฮอล์ แต่พี่เอามาเติมเก้าสิบห้าจะเติมเป็นโซฮอล์เก้าสิบห้าก็ได้ถ้ามีเก้าสิบห้าก็เติมเก้าสิบห้า
เติมเก้าห้าตลอดเลย
ครับ นี่เช้าเช้าก็ warm เบาๆหน่อย
ครับ
เรียบร้อยนะครับก็เพื่อนๆดูอยู่นะสนใจอยากจะให้ช่วยดูรถให้หารถให้ก็ต้องใช้เวลาถ้ารอได้นะจะได้รถสวยแบบนี้
รอใช่ครับแต่ผมก็รอไม่นานนะ
นะ ไม่นานใช่ไหม
แป๊บเดียว
จังหวะจังหวะรถมาพอดีเลยประมาณไม่ถึงเดือนนะคันนี้แป๊บเดียวปะสองอาทิตย์
ช่วงจังหวะพอดี ก็โทรไปวันที่วันที่หนึ่ง
ครับ
แล้ววันที่เจ็ดมั้งผมไปดูที่ร้าน
อ่า
แล้ววันนี้สิบสี่
เออก็ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ได้เลยจังหวะพอดี
เนาะแต่แต่แต่บางคนก็ได้ไวกว่านั้นแต่บางคนก็นานกว่านั้นคือรถที่เข้ามาที่พี่อำเนี่ย มันมีไม่ได้สวยทั้งหมด คันที่ไม่สวย
แต่วันนั้นที่ วันนั้นที่ไปที่ร้านถ้าถ้าใจร้อนก็ได้กลับมาเลยนะเพราะว่ามีทีร้อยไอ
ครับ แต่มันเป็นทีร้อยนะครับแต่ว่าคันนั้นแต่งแต่งแล้วแต่แต่โจทย์ของน้องเจคืออยากได้พันสองก็คือ
แต่งแล้วด้วย
ที หนึ่งสองศูนย์
สุดไปเลย
ก็ต้องเอาเอาตามที่เราอยากได้นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณเจมากๆเลยนะที่ไว้ใจพี่อำนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับใครอยากจะได้สวยๆสไตล์แบบนี้ก็ทักมาคุยกันได้ขอบคุณครับเจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กุญแจกำคลัตช์
อ๋อเปิดตัวนี้โอเค ตบลงงัดขึ้น
ไม่หนักอะไม่หนักด้วย
ไม่หนักครับ
ค่อยๆขี่ไปก่อนนะค่อยๆ ให้รู้ขี่ไปสักพักให้ให้ให้ชินกับจังหวะปล่อยคลัตช์ก่อน
ครับ
อย่างเมื่อกี้เจยังแบบมีการ
อืมยังไม่ยังไม่ชิน
ยังปล่อยคลัตช์ไม่สุด
ใช่ใช่ใช่
ให้มันตั้งคลัตช์ตามที่เราต้องการอ่ะ
อันนี้ปลดว่างยังไงครับ
งัดนิดนึงงัดนิดนึง
ตบลงงัดขึ้นอ่าโอเค
ขึ้นเกียร์ว่างอย่างเอ็น
ขึ้นแล้วครับ
อ่า